นี่คือ Isuzu V330 รหัส CXW ครับ เครื่อง Isuzu 10PC1 ครับ เป็นเครื่อง V10 10 สูบ พี่เขาบอกว่าคันนี้นะครับ เคยไปดึงรถปูนที่ตกเขาเนี่ย ดึงขึ้นได้แบบสบายๆ ชิวๆ ท้องเรือ ทรงแบบรถวิ่งเมืองเลยครับ สุดยอดอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ โอ้โห เสียงเครื่องดุมาก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาชมทีเด็ดของเกาะสมุยกัน บอกเลยว่าลำนี้ไม่ธรรมดาครับ ลำนี้คือ Isuzu CXW เป็นหัวโฉมนี้นะ บางคนเรียกว่าหัวร็อกกี้ใหญ่ประมาณนั้น แต่ความจริงหัวตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นพิกัดเดียวกับพวก CXZ นะครับ หรือว่าเป็นพวกรุ่นราวคราวเดียวกับกีก้าประมาณนั้น กระดูกเบอร์กีก้านะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่า FXZ 240 บ้านเรา ซึ่งอันนี้นะครับ มันจะมากับเครื่อง Isuzu 10PC1 10 สูบ 330 แรง V10 10 สูบ เครื่อง NA ครับ บอกเลยว่าลำนี้นะฮะ แล้วก็ลำนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ คันละคลิป คือบอกเลยว่า 2 คันนี้มันมีดีเทล มันมีความพิเศษที่ซ่อนในตัวของมันมากมาย บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับ ใครคนรักรถ คนรักล็อกกี้ คนรักฮีโน่เนี่ยบอกเลยว่าที่สุดครับ ในเมืองไทยเนี่ยหาแทบจะไม่ได้แล้ว หรือว่าใครท่านใดที่ชอบรถบรรทุกแปลกๆเนี่ย บอกเลยว่าคลิปนี้ใจร้ายนอนครับเหมือนผม นี่เลยครับ นี่คือ Isuzu V330 รหัส CXW ครับ สังเกตช่วงล่างครับ ด้านหลังเป็นแท่นแหนบเพลาโบกี้ขับเคลื่อน2เพลาครับ ส่วนล้อหน้าคันหน้ามีระบบขับเคลื่อนในตัว แบบนี้เราเรียกว่า 10 ล้อแบบ 6x6 ถ้าเกิดว่า 10 ล้อเพลาเดียว เราเรียกว่า 6x2 10 ล้อขับเคลื่อน2เพลาเรียกว่า 6x4 แต่นี่ขับเคลื่อน3เพลาเรียกว่า 6x6 บอกเลยว่าสุดยอด ซึ่งคันนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ดูคันนี้ก่อน เป็นรถของพี่เชิดเกาะสมุยนะครับ ซึ่งพี่เชิดแกเนี่ย แกชอบแบบรถสเปคแปลกๆ ของแปลกๆในอย่างคันนี้ นี่คือรถตักนะครับ นี่ อันนี้ TCM ZW310 บอกเลยว่ารถไซส์นี้เราจะเจอได้ใน โรงโม่เท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือพี่เชิดแกเหมือนซื้อมาสะสมนะครับหรือว่าซื้อไว้แบบ อารมณ์เหมือนของสะสมแกครับคือแกเป็นคนที่ใจรักเครื่องจักรกลหรือว่ารถบรรทุก ที่แปลกๆนะครับบอกเลยว่าที่นี่อะไรแปลกๆผมว่ามีให้ดูเยอะมากนะครับ นี่กลับมาดูที่คันนี้กันนะครับ ประมาณนี้ก็ มันจะเป็นหัวโฉมล็อกกี้เลยครับแต่ว่าหัวสัดส่วนหัวเนี่ยมันก็จะสูงกว่ากว้างกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเดก้า270หรือว่า320บ้านเราแล้วก็ กีก้าตัวหน้าตารางไฟหน้าตั้งประมาณนั้นครับสัดส่วนหัวเก๋งตัวนี้ครับหลายคนน่าจะรู้อยู่ว่ามันจะใหญ่กว่าล็อกกี้ปกติทั่วไปนะครับ นี่เลยครับเดี๋ยวดูส่วนไหนก่อนดี เอาหัวเก๋งก่อนเนาะนะครับ หัวเก๋งก็ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้นะครับด้วยความที่ว่าช่วงล่างเขาค่อนข้างจะสูงกว่า10ล้อ2เพลาปกติทั่วไปเวลาขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องมีพวกบันได ที่เหยียบต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ขึ้นบนหัวเก๋งได้อย่างง่ายขึ้น นี่ ประตูอะไรเงี้ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะคล้ายล็อกกี้อยู่ครับ เนี่ยครับ เป็นมือหมุนนะครับอันนี้คือเป็นรถทหารที่นำเข้ามาจาก ต่างประเทศนะครับนี่คือไม่ใช่รถไทยแต่ว่าเป็นรถที่นำเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Isuzu 10PC1 ครับเป็นเครื่อง V10 10 สูบขนาดประมาณ15 ลิตรนะครับขนาด 15,014 cc V10 330 แรงม้าไม่เยอะครับแต่ว่าสิ่งที่มากกว่าม้าคือ torque ชนกับ 6 เกียร์เดินหน้าครับ มาปุ๊บนี่มาเจอตรงนี้ต่อนี่คือ slow กลางครับแล้วก็เป็นเกียร์ที่เขาเรียกว่ายังไงมันแบ่งกำลังไปขับทั้งคานหน้าแล้วก็เพลาท้ายนะครับแล้วก็เป็น slow ในตัว นะครับ เครื่อง torque เยอะไม่พอมาเจอเกียร์ slow อีกเพิ่มรอบเพิ่มอัตราทดไปอีกพี่เขาบอกว่าคันนี้นะครับเคยไปดึงรถปูนที่ตกเขาเนี่ยดึงขึ้นได้แบบสบายๆชิวๆทั้งที่ในโม่เนี่ยมีปูนอยู่ในโม่ประมาณ3คิวนะครับ คันนี้ก็สามารถดึงได้อย่างง่ายดายด้วยความที่ว่า มีกระบะที่ขนาดใหญ่ครับคือเป็นกระบะท้องเรือกระบะสเปคนี้บอกเลยว่าหนามากแข็งมากมันก็มีแรงกดในตัว เนาะ นะครับผมก็ นี่ครับ คัสซงคัสซีอะไรเขาก็ใหญ่หมดเลยครับคัสซีใหญ่แล้วก็หนามากครับ นี่เลยทุกคน หนาจริงครับ ประมาณนิ้วมือกว่า คัสซีก็กว้างๆเลยครับตามสไตล์ของพวกตระกูลกิก้าครับ เพลาท้ายครับ ให้ความรู้สึกเหมือนพวกช่วงล่าง24เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูเพลาท้ายเส้นหลัง นี่เลยครับผม มันค่อนข้างจะเอียงมาทางฝั่งซ้ายหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกน้ำมันนะครับ ด้านหลังก็จะมีหูลากพร้อมเลย นี่ครับกระบะท้องเรือทรงแบบรถวิ่งเมืองเลยครับ สุดยอดอะขับเคลื่อน2เพลาด้านหลังอันนี้จะใช้เป็นยาง 315/80 ขอบ 22.5 ครับ ระบบเบรกอันนี้ก็จะเป็นเบรกลมดันน้ำมันหรือว่าเบรกทิฟฟี่นั่นเองครับ นี่คือตัว หม้อลมยิงเบรกครับอันนี้ก็คือตัวถังลมประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นถังลมที่เขาเสริมใหม่หรือเปล่า นะครับเกียร์อยู่นี้เครื่องเดี๋ยวเครื่องนะครับช่วงท้ายคลิปเราจะยกเครื่องให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัวช่วงล่างคันหน้าครับประมาณนี้ ก็จะเป็นดุม8น็อตนะครับเป็นดุม8น็อตทั้งหลังแล้วก็ข้างหน้าเลยระบบเบรกเนี่ยก็จะเป็น อย่างที่บอกว่าเป็นเบรกทิฟฟี่นะครับแล้วก็จะเป็นดัมเบรก ประมาณนั้น มาดูตัวเฟืองด้านหน้ากันเพลาหน้าเนี่ยโอ้โหใหญ่มากครับผมว่าขนาดตัวเพลาเนี่ยไอตัว ดอกจอกเนี่ยน่าจะพอๆกับตัว ด้านหลังเลย ใหญ่จริงครับ ช่วงล่างเขาใหญ่มาก นี่เลยครับแหนบหน้าครับผม นี่ จุดเลี้ยวครับนี่มียอยตรงนี้นะครับ ขับเคลื่อนด้านหน้า เบรกน้ำมัน นี่คัสซีนะครับ รหัสคัสซีอันนี้ CXW 19P นี่คือรหัสคัสซีเขานะครับรหัสรุ่นเขา 19P นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นโค้ดของเครื่อง 10PC1 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง NA 330 แรง รู้สึกว่า 10PC เนี่ยจะมีวางในรถบัส บ้านเราด้วยนะ ที่เป็นรถบัส6ล้อรู้สึกว่าจะเป็นคัสซีห้างหรือเปล่า เหมือนผมเคยเห็นในกลุ่มรถบัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองอากาศครับบอกเลยว่ากองอากาศเขาอยู่สูงมาก แสดงว่าลุยน้ำได้สูงมากถ้าเกิดว่าน้ำไม่เข้าถังน้ำมันซะก่อน กองอากาศนะครับ อ๋ออันนี้ถังลมอยู่หลังล้อหน้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตัดลม ถังน้ำมันนะครับอันนี้ โอ้โหสุดยอด อลังการจริงๆครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมด้านบนกันบอกได้ว่าด้านบนนี่ โอ้โห ผมว่าภายในมันสุดยอดกว่าล็อกกี้จริงๆครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นด้านบนครับนี่เราจะเจอกับที่เหยียบตรงนี้นะครับ นี่ที่เหยียบตรงนี้ อารมณ์มันนะผมว่าคล้ายๆ Isuzu FTS รถทหารบ้านเราแต่ว่าผมว่าสุดกว่า นี่ครับ ประตูอยู่นี้นี่มีที่โหนพร้อมเลยครับเป็นบาร์เหล็กอย่างนี้นะครับนี่ เป็นเหล็กอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เหยียบก็จะมีเหล็กกันลื่นในตัวครับก็เป็นฟันปลาอย่างนี้นะก็ช่วยจิกรองเท้าเรานะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ โอ้โหด้านบนบอกเลยว่า ใหญ่โตมาก นะครับ โอ้โห นี่คือประตูนะครับ ประตูนี่ผมว่าน่าจะพอกับพวกล็อกกี้เลยอะคอนโซลตรงนี้ผมว่าค่อนข้างจะคล้ายกัน แต่ผมว่า มองภายในเขากว้างนะครับ มองภายในเนี่ยเขากว้างกว่าล็อกกี้อยู่ แล้วก็ตัวเพดานเนี่ยครับ ตัวเพดานนี่ก็ มองค่อนข้างจะสูงกว่าล็อกกี้นะครับ เนี่ยเพดานมองเหมือนจะสูงกว่า เอาง่ายๆคือหัวเก๋งเขาจะกว้างกว่าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะลึกกว่าครับ ข้างหน้าเหมือนจะพอกันนะครับไม่ได้ออกกันมากเท่าไหร่แต่ว่าข้างหลังมันเหมือนจะแบบมีพื้นที่ ออกไปลึกกว่านะครับทำให้มันกว้างขึ้นประมาณนั้น ตาม รุ่นนะครับตามไซส์ตาม weight ตัวองค์ตัว A ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่6เกียร์เดินหน้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็มี slow ยกนะครับ มี slow ยกมาด้วย เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน ระหว่างข้ามไปดูฝั่งขวาครับนี่ กันชนหน้าครับเหล็กทั้งดุ้น สังเกตตัวไฟหน้าครับไฟหน้าตรงเนี้ยจะไม่มีแต่ว่าไฟหน้าจะมาอยู่ตรงกันชนแทนไฟหน้าอันนี้เป็นงานโคอิโตะครับเป็นไฟหน้าสี่ตาประมาณนี้กระจังหน้าประมาณนี้เลยครับ อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนบ้านเรามันจะมีรถห้าง หัวแบบนี้อยู่เนาะ นะครับมันจะมีอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตอนหลัง ตีเพชรก็เลิกทำตลาดไปมันก็จะมีของแรมาช่วงหนึ่งครับเป็นเครื่องตัวนี้เลยเป็นเครื่อง10สูบ 10PC1 อันนี้คือตัว ความเร็วนะครับ วัดความเร็ว อันนี้บอกอ๋อเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ มีตันแค่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองแต่อย่างที่ว่าครับมันเป็นรถที่เน้นกำลัง ก็ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเน้นไม่เน้นความเร็วเยอะ อันนี้ก็บอกปริมาณลมนะครับ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้น้ำมันแน่นอนอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ก็อ๋อมีวัดไฟชาร์จด้วยประมาณนั้นนะครับ โอ้โห ดูแล้วน่าจะไม่ใช่รถญี่ปุ่นครับ อุ้ยก็ไม่แน่เว้ย ไม่แน่เหมือนกันอันนี้คืออะไรไม่มั่นใจอันนี้ โอ้มีอุปกรณ์หลายตัวครับที่เราไม่ค่อยได้เห็น อันนี้ก็ด้านข้างนะครับประตูฝั่งขวาก็จะเป็นกระจกมือหมุน สังเกตตัว คอนโซลนะครับคอนโซลกลางภายในเนี่ย นี่เลยครับมันจะมาสไตล์นี้เลยครับผม เนี่ยสไตล์แบบโฉมพวก รุ่นใหญ่อะครับเป็นพวกโฉมกิก้าตระกูลกิก้าประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียก เป็นรุ่นอะไรนะครับที่ว่าเป็นหัวล็อกกี้อย่างเงี้ยนะครับแต่บางคนเขาบอกว่าเป็นบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นพวก ล็อกกี้หัวใหญ่หัวกว้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าชื่อทางการจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ส่วนพวงมาลัยครับพวงมาลัยนี่ผมว่าเหมือนล็อกกี้เนาะ พวงมาลัยคล้ายล็อกกี้เลย ค่อนข้างคล้ายอยู่อันนี้ก็ตัว slow คันเกียร์ปกติทั่วไป อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องที่รับลมด้านนอกเข้านะครับ ประมาณนี้ภายในครับ นี่ครับก่อนที่จะยกหัวเก๋งชมเครื่องนะครับนี่ท่อไอเสียครับ ในเมื่อเป็นเครื่อง10สูบ NA เนาะทีนี้นะครับไอเสียก็ต้องแยก2ฝั่งซ้ายขวาฝั่งละ5สูบนะครับ นี่ครับมารวมกันเลยอย่างนี้ฮะแล้วก็มาเข้าหม้อพักครับตรงนี้ แล้วก็ออกด้านท้าย ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นี่ เดี๋ยวระหว่างรอครับนี่ อ๋อนี่น้ำมันเบรกอยู่นี้เลย ดูระบบขับเคลื่อนหน่อยดิ นี่เลยครับโอ้โหใหญ่มาก ตัวเฟืองตัวดอกจอกโคตรใหญ่เลยใหญ่จริงครับ สายลุยเลยนะอย่างนี้นะสายลุยเลยครับ เกียร์เกอร์ นะครับประมาณนี้เลย โอเคครับ นี่ครับดูทรงครับผม ทรงรถโคตรบึกบึนเลยครับ ทรงรถใหญ่มาก มา ยกหัวเก๋งกัน อุ้ยใช้ได้เหมือนกัน โอ้โห ตัวใหญ่จัด นี่คือตัวเครื่องนะครับ Isuzu 10PC1 เครื่องขนาด15 ลิตรนะครับ โหชอบที่เหยียบมากครับ ที่เหยียบเขานี่เป็นอย่างนี้เลยครับผม โอ้โห เรามาปีนดูเครื่องกันนะครับ บอกเลยว่า ทีเด็ดครับ ขอบมากครับ อ๋อนี่ตัวกรองอากาศครับ อ๋อนี่มันมีกระปุกนี้ด้วย กระปุกนี้เนี่ยผมลองหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่ากระปุกอันนี้เนี่ยมันช่วยลดอาการรอรอบนะครับนี่เป็นปั๊มทรายนะครับเป็นปั๊มแถวนี้เลย แป๊บหัวฉีด10ตัวครับ เข้า ลูกสูบแต่ละหัวนะครับ V10 10 สูบ330แรงม้าครับ 15,000 กว่าซีซี15 ลิตรถ้วนเลยครับอันนี้ โหสุดยอดหม้อนงหม้อน้ำครับโอ้โหมันใหญ่ทุกส่วนเลยนะ มันใหญ่จริงๆอันนี้ผมลอง คำนวณอายุแล้วครับ รถคันนี้เนี่ยอายุประมาณ39 ปีครับผมอายุ39 ปี นานใช้ได้เลยครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันบ้างนี่ครับโอ้โหนี่เลย 10 PC1 330 แรงที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่น่าเท่าไหร่ไม่น่าจะกี่รอบมากนะครับประมาณนี้เลย โหสุดยอดอะไดชาร์จลูกใหญ่มากครับ พี่โต้งอันนี้กี่เกียร์นะพี่
6 เกียร์ครับ
6 เกียร์เดินหน้า โหสุดยอดมาก
ครับ
นี่ครับพี่โต้งครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เลยพอดีพี่เขาคอมเมนต์ในเพจเนาะ
ได้ครับ
ผมเห็นปุ๊บโอ้โห คือในประเทศไทยผมกล้าบอกเลยว่าหาไม่ได้หาดูไม่ได้เลยอย่างนี้
อยากเจอของแปลกต้องมาที่นี่ครับ
เกาะสมุย
เกาะสมุยยินดีต้อนรับครับ
โห ที่นี่ของแปลกเยอะมากบ้านนี้
ครับบ้านนี้ครับ
ทางรถตรงรถตักเยอะแยะ นะครับโอเคพี่เอาผลเลยครับเดี๋ยวอยากให้พี่ตัดเครื่องให้ฟังเสียงหน่อย ดุจัด เสียงเครื่องดุมาก ลองฟังเสียงสโลว์เขานะครับ โอ้นี่แล้วเสียงสโลว์นุ่มๆเลย นี่คือ 10 PC1 เครื่องอีกหนึ่งตัวครับที่เรา หาชมได้ยากในทุกวันนี้ที่ยังมีวางในรถบรรทุกอยู่นะครับ มั่นใจเหลือเกินว่าในประเทศไทยนะครับเหลือไม่กี่คันด้วยความที่ว่าน้ำมันมันค่อนข้างจะบริโภคกว่าเครื่องเล็ก นะครับ โหนี่ครับนี่คือเสียงสั้นๆนะครับบอกเลยว่าน่าจะเร้าใจ บางคนมากนะครับ พี่โต้งคันนี้ เอาไปวิ่งงานมาเป็นไงบ้าง ขับมันไหม
ก็ตามสภาพสมรรถนะของเขาเลยครับบรรทุกหินดินเต็มที่เลย
กำลังเหลือๆ
ครับกำลังเลยส่วนมากก็จะเป็นงานกู้ภัยครับ
อ๋อ
ช่วยรถบรรทุกที่พลิกคว่ำหรือติดลมเขาก็คือจะเป็นพระเอกของงาน เขาก็จะช่วยดึงช่วยอะไรได้มาหลายคันแล้ว
โอ้สุดยอดประมาณนี้ครับนี่คือรถ แปลกๆที่เกาะสมุยนะครับคันแรกเดี๋ยวเหลือคันนี้คลิปต่อไปเลยครับนี่คือเป็นฮีโน่ดอลฟินอันนี้คือรู้เลยว่าเป็นฮีโน่ดอลฟินที่บ้านเราเรียกกันว่าฮีโน่ ZM ประมาณนั้นนะครับ นี่เลยครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ